สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ วันนี้เราก็อยู่ในช่องของซันเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เราก็มี MV
ที่ออกใหม่ล่าสุด
ใช่ ซึ่งเป็น MV ของพี่
มิกเฉลิมศรีนั่นเอง
แต่ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้recap เพลงของพี่เอิร์กไปด้วยนั่นก็คือเพลง
ชอบนอน
ใช่ ซึ่งผลตอบรับนะครับ แล้วก็ยอดวิวแล้วคนดูเนี่ย เยอะมาก
เยอะมาก
ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ว่ามันคือเยอะที่สุดที่เราเคยทำมาแล้วก็ประมาณ
ใช่
7-8,000วิวใช่ก็มีคนมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น
อืม ใช
แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดี
่
พี่มิกก็ออก MV เพลง
โอ้ละหนอไอแฟนเก่า
ใช่มาใหม่ด้วย ซึ่ง ปกคลิปอะ สวย แล้วก็อยากดูข้างในเราด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลยแล้วแบบอยากดูมากแต่กลัวแบบเน็ตแย่จังเลยอะ เราเริ่มเลยไหมครับพี่ท็อป
เริ่มเลยดีกว่า
โอเคครับ แบบงานแต่งเหรออาเช
อืม
DK ดิวกับอันนี้แน่เลย โอ้ดิวสวยมากเลยอะ
อากาศหนาวลอยผ่านพ้นไป แต่เธอจะรู้ไหมว่าความคิดถึงไม่เคยจางกลิ่นอายเธอ กับลอยหวนมา แค่ได้หลับตาก็เพ้อ
อืม
ในวันที่เรายิ้
โอ้โห
ม โอบกอดที่แสนหวาน
โอ้
มีเธอและมีฉัน และเป็นไปได้ไหมที่เรานั้นจะย้อนและกลับมารักกันถ้าเธอเองก็ยังมีใจ ช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอ
น่ารักว่ะ
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
พี่ชายหล่อมากเลยอะ
จริง
โอ้ละ
น้อไอแฟนเก่า
น้อยแฟนเก่า
อันนี้ชื่ออะไรนะ จำได้ปะ
จำไม่ได้
เหมือนเล่น MV เอ้ยเล่นซีรีส์ด้วยเฮียชี คนนี้เหมือนจะเป็น
ติง
ที่ร้องเพลงของคืนวันเสาร์ อื้อหือ เล่นกับใจเกย์มาก MV เล่นกับใจเกย์มาก
ที่เรายิ้ม โอกาสที่แสนหวา
มุมกล้องทำถึงมากเลยอ่ะ
มีเธอและมีฉัน
รู้สึกว่าเหมือนอยู่ใน MV ด้วยเลย
และเป็นไปได้ไหมที่เรานั้นจะย้ และกลับมารักกันถ้าเธอ
อืม
โอ้โห
โหแล้วอันนี้คือ
ก็ยังมีใจ ช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอ
Bad Girl เวอร์
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
โอละนอไอแฟนเก่า
ดีมากเลยอ่ะ อืม โยนออกมาเหรอ
ถ้าหากว่า
วิ่ง
วิ่ง
ชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแลก
วิ่งวิ่ง
อ้า
แต่เธอจะบอกว่าวันนี้สายไปจะยอมรับ
อุ้ยเชิดเลย
ความเจ็บจะ
ความเจ็บและจะเก็บเธอไว้ในใจ
เก็บเธอไว้ในใจ โหดิว สวยอ่ะ
อุ้ยดิวสวยมากเลยอ่ะนี่ก็สวยมาก แต่ชอบกินไอติมแตงโมอันนี้มากเลยนะ
จริง
เฮชิ ไม่ค่อยเห็นเฮชิถอดเสื้อเลยอ่ะ
ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ
คืออะไรอ่ะ
กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไปได้ไหมขอร้อ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เป็นแฟนเก่ากันหรอ
งขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
เฮ้ยช็อก เอ็มวีซับซ้อนอ่ะ
โอ้ละน้อยแฟนเก่า
อ้า
ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไปได้ไหมขอร้อ
พีคมาก พีคมาก
ง ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
โอละน้อยแฟนเก่า
พีคมากหรือว่าคำตอบไอ้นี้คือวลีของคำว่ากระเทยคือห่วงโซ่สุดท้ายเหรอ
ถูก แต่ลุคนี้สวยอ่ะ
สวยจริง เป็นไงพี่เขา แก
คือพีคแบบ หักมุมอ่ะทุกคน
ใช่ องค์รวมองค์ประกอบ
องค์ประกอบคือดีดีแบบแสงสวยภาพสวย
ดีมาก
location ดี
จริงๆนะอยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูเลยอ่ะ แบบ สวยแล้วอ่านักแสดงตัวประกอบ MV อ่ะ ดีมากเลยอ่ะ
ถึง ทำถึง
เออแบบเล่นกับใจเกย์ของจริงอันเนี้ย
ถูก
เกย์ก็โอ้โห คอมไปดิ แต่ว่าสวยอ่ะสวยมากแล้วพี่มิกก็
จริง
เล่น MV ได้ดีมากๆเลยเหมือนไม่ได้แบบไม่เก่งไม่เลยอ่ะชอบตอนวิ่งมากพี่มิกวิ่งแบบว่าเหมือนจะไปเอาจริงๆไม่ใช่เพื่อแบบว่าจะไปถ่ายหน้าถ่ายอยู่อ่ะเออ แล้วมีฉากไหนอีกที่ชอบ นี่
ฉากกินไอติม
เออ
นี่ว่าถึงเครื่อง ความยั่ว
อืมแต่สรุปว่าเขายั่วใคร
ยั่วอีกคนหนึ่ง
<laughs> เออแต่ผู้ชายดีมากเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะว่าผู้ชายอ่ะมันดีผู้ชายจริงๆแล้วก็สรุปก็คือ ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายอ่ะ คือมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนแล้วมิกอ่ะ พี่มิกเขาก็เป็นแฟนเก่าของผู้ชายที่แต่งงานด้วยปะ หรือว่าเขาเหนือไอมีเขามโนไปเอง
เขา อาจจะ
อาจจะแบบว่าเล่นเล่นกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
อืม ก็ ดีมากเลยอ่ะ จบคลิปเลยไหม
จบคลิปเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นปกก่อนละกัน งั้นอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเอาปกพี่มิกขึ้นฝั่งนี้แล้วชี้ดีกว่า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ